วันนี้อาจจะมารีวิวเจ้ารถเข้าใหม่ครับ เป็น Mazda CX-3 ตัวนี้ครับ ความพิเศษของมันคือไมล์อยู่เพียง สามหมื่นสองพัน เอง ผมกล้าพูดเลยว่าคันนี้น้อยที่สุดในตลาดรถยนต์มือสองแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมโดยรอบรายละเอียดทั้งหมดรอบคันกันก่อนไปดูเรื่องราคาครับผม ตัวนี้นะเป็นโฉมใหม่กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้าครับ แอล อี ดี Projector ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะครับ ตัวท็อปสุดมีหลังคาซันรูฟมาให้ กุญแจเป็น keyless ภายในนะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ด้านหน้าออปชั่นจัดเต็มนะครับ ตัวนี้เขาให้มาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ล้อเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้นะ พื้นที่ด้านหลังมียางอะไหล่และอุปกรณ์มาให้ครบนะครับ ราคาป้ายแดงตอนนั้นเปิดตัวมาอยู่ หนึ่งล้านแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะ เจ้า Mazda CX-3 ตัว เอส พี นะครับ ตัวนี้ตัวท็อป เราตั้งขายเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฝากไว้ด้วยครับณัฎฐาออโต้ หากลูกค้าท่านไหนสนใจลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ที่เพจ Facebook ไลน์ แอด TikTok และ YouTube สำหรับวันนี้ผมอ่านต้องขอตัวลาไปก่อน